โอเค อันนี้จะเป็นกระเดื่องครับ มีของ CRF และ Rally นะครับ 250 กับ 300 นะครับ กระเดื่องตัวนี้นะครับ ถ้าเป็น 250 นะครับ จะแบบปรับได้นะครับ ถ้าปรับออกไปข้างนอกนะครับ ความสูงเท่าเดิมนะครับ แต่ถ้าปรับมาข้างในครับ รถก็จะสูงขึ้นนะครับ อย่างนี้ครับ ส่วนของ 300 นะครับ จะมีกระเดื่องให้เลือกนะครับ รุ่นตัวยกสูงนะครับ มันจะสั้นนะครับ รุ่นตัวโหลดเตี้ยลงนะครับ จะยาวกว่านะครับ ก็จะใช้วิธีการเหมือนกันครับ ปรับตัวนี้เอานะครับ ตอนใช้งานครับ ถ้าปรับอย่างตัวสั้นเนี่ยปรับเข้ามาข้างในครับ รถก็จะสูงขึ้นนะครับ ส่วนตัวยาวครับ ปรับไว้ข้างนอกครับ รถจะเตี้ยลงนะครับ ถ้าแบบเนี้ยก็จะเท่าของเดิมนะครับ อันนี้จะเท่ากับของเดิมติดรถนะครับ ของเดิมจะยาวอยู่ที่ 11.7 ถึง .8 เซนนะครับ ต้องเลือกให้ดีครับว่าจะเอาให้รถให้สูงขึ้น หรือรถให้ต่ำลงนะครับ